บ่ดี เดี๋ยวแม่จะลองเอาตัวนี้ เดี๋ยวแม่จะลองเอาหมูนี่นะ หมูลูกหมู แม่จะลองเอาหมูใส่ก่อนเด้อ ไปดูมันจะเป็นยังไงหมู มันเหนียวดี บ่ต้อง
ดี ถ้าสมมุติว่านั่นก็เอามาแบบเป็นกิโลก็หมด ปลากินหมด บ่ได้นั่น
หมูเนี่ย ปลาดุกมัน หมู ปลาดุกมันกินหมู
ผมนี่เอาไปเสียบเบ็ดเสียบสักต้นหน่อยๆ ครับ
เคียงปลา
เสียบบนเสียบ
ตอนนี้ทีมงานของเราก็กำลังทำการ ตอนนี้ทีมงานของเราก็ทำการใส่เบ็ด ใส่เหยื่อ เอา ใจเย็นยาย
มันไปบ่ไกลเลย อีกแม่ก็เลยลำบาก
ก็บอกให้พายเรือไปโต๊ะกลาง <laughs> ซะ
มันยาวโพดเนาะ เราอยากยาวๆ อันว่า เอาหัวอาหารมาโรยดู อันว่าเอาหัวอาหารมาโรย
แม่ แม่ แม่ลงไปแล้วนั่น ดอดแล้ว เหยื่อหายแล้ว เอานี่ เมื่อกี้มันจมไปรอบนึง อุ้ย ปลาดูน่ะ ปลามันล่อ มากินเถอะลูก <coughs> อาหารปลา อันนี้อันวาจะมากินเฟรนช์ฟรายที่ทุ่งนาครับ อ่ะ ไหนครับเฟรนช์ฟราย โอ้ จิ้มอะไร ครับ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมลูก อร่อยมากไหม มากครับ เสียงรถอะไรอะ รถอีแตนเนี่ย อู้ รถอีแตนแต๊กแก๊กแก๊กแก๊ก ยังดังไหมลูก เฟรนช์ฟรายอันวา เฟรนช์ฟรายอร่อยมาก จิ้มอะไร อร่อยไหมครับ อุ้ย พี่นัน อะไร ติดนั่นนี่ ติดไม้นี่ แม่ระวังมันนั่นเด้ เนี่ย ตอนนี้ยายกำลังได้ปลาตัวโต คาดว่าตัวละ 10 กิโล
มันก็วิ่งปิ๊บปิ๊บปิ๊บไป มันบ่วิ่งหนี
จระเข้หรือเปล่า
ถ้าเป็นปลามันจะต้องวิ่งหนีเนาะ
ติดท่อนไม้นี่ ตัดเลย พี่นันเอาไฟแช็กมาลน
มันเป็นเต่าเหรอ
ฮะ
มันเป็นเต่า
อุ้ย เต่ามันก็ต้องมาตามเบ็ดไหมเว้ย นักเนี่ย
มันบ่มาเดี๋ยวมันติดเลย สงสัยมัน
มันก็บ่มีการดึงเด้ ติดไม้แหละ
มันคาบไปแล้ว
มันอยู่ในป่า
มันคาบไปแล้วก็ไปติดไม้น่ะ
แม่ลองกระตุกแรงๆ แต่ว่าเสียวเว้ย เสียวเบ็ดมันตีกลับมาน่ะ ติดรากไม้
มันบ่ขึ้น
อะไร ที่เอามาต่อยได้ไงเอา
เออ มาต่อยดูเผื่อ มันก็ดึงบ่ขึ้น
จักจีต่อยยังไงถึง
ทำหาเลย
ทีมงานของเราก็กำลังหาอุปกรณ์มาช่วย ดึงปลาประมาณ 10 กิโล
มันติดนะลูก
<laughs> โอ้ย ดำแนว ดำแนวเป็นไร เดี๋ยวอย่า ว้าว <laughs> โอ้ย ทีมงานเอ้ย อ๋อ ติด ติดอะไรอะ ไม่เห็น เห็น <laughs>
ไม่ใช่มันขาดไปแล้วมันก็ไปติดอยู่
อย่าตกน้ำนะ
งัดไอ้นั่นไปเลย งัดเบ็ดน่ะ มันมีอะไรอยู่ใต้เบ็ด
พี่นั้นตัดเลย ตัดโลดแม่ แล้วก็เอาเอ็นกับเบ็ด เอ็นกับเบ็ดผียาวจน
เบ็ดปลามันติดอยู่เลยนะ
พี่นันว่ายน้ำบ่เป็นเด้นั่น โอ้ พบไม้พยุงแช่อยู่ในน้ำ <laughs> ไม่ใช่ อันนี้คือ <laughs> กิ่งไม้อะไรไม่รู้ กิ่งไม้มะม่วง นี่ว่าปลา 10 โล
เป็นเหมือนแข็ง เห็นเรื่องกระดาษ นี่มันเรียกปลาแน่ว่ามันมีรัก
<laughs> นั่นว่าบอกยายสู้สู้เร็ว เออ พ่อสู้สู้ เออ โอ้ย มามีหัวอาหารเยอะเลยนะนี่ ไหนแม่ดูดู ไหนหัวอาหาร โอ้ หัวอาหารอะไรลูก ปลา ไหน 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 โอ้
มันกินได้นะเนื้อหมูน่ะ ที่มันคาบเนื้อหมูไปด้วย
วันนี้เราจะหมดหมูเป็นกิโลหรือไม่
กองเชียร์คืออะไร
ฮะ
กองเชียร์คือสุดยอด
วันนี้เราจะหมดหมูเป็นกิโลหรือไม่ โปรดติดตาม EP ต่อไป
มาเอาเหยื่อโยนมาให้
พี่นันเปลี่ยนเบ็ดให้หญิงยังนี่ ไม่เอาอันหน่อยเด้ เดี๋ยวมาแม่
หญิง เอาเหยื่อโยนมาให้แม่ หมูได้ หัวอาหารมันได้ แม่จะลองสองอย่าง
ไม่เอาเบ็ดหน่อยดิ
ก็เอาคันนั้นตกเถอะ
เอา ทำไมไม่เอามาแต่บ้าน
จะลองเอาเหยื่ออีกนิดเดียวมันจะได้
ทำไม กระตุกเอา <coughs> โอ้ย แม่ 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 ทำไมหัวมันทิ่มลงงั้นน่ะ หึ นี่
ตั้งแต่มันลอยมาหาตัวเจ้าของ มันหาตัวเจ้าของ